วันนี้เวลา 10:25 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้หม่อมหลวงสราลีกิติยากรเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการวางพุ่มดอกไม้ถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์กรมพระจันทบุรีนฤนาถเนื่องในวันกิติยากรวันที่ 8 มิถุนายน 2565 ณ กระทรวงพาณิชย์อำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีเพื่อสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนชาวไทย พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์กรมพระจันทบุรีนฤนาถเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 กับเจ้าจอมมารดาอ่วมทรงเป็นต้นราชสกุลกิติยากรประสูติเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2417 ทรงสำเร็จการศึกษาสาขาวิชาภาษาบาลีและสันสกฤตจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดประเทศอังกฤษ ทรงพระปรีชาสามารถด้านการคลังและการเศรษฐกิจเป็นอย่างยิ่งโดยในสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงดำรงตำแหน่งเป็นเสนาธิการกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์เป็นพระองค์แรกและทรงนำวิชาความรู้มาพัฒนาประเทศซึ่งเป็นประโยชน์แก่ราชการแผ่นดินและประชาชนหลายด้านอาทิ ทรงมีพระดำริให้จัดตั้งคลังออมสินสำหรับประชาชนได้นำเงินมาฝากเพื่อให้ปลอดจากโจรภัยและอัคคีภัยรวมถึงทรงร่างกฎหมายวางระเบียบวิธีการศุลกากรและทรงแก้ไขปรับปรุงภาษีสรรพากรให้เหมาะสมแก่กาลสมัย อันหนึ่งในวันนี้สมาชิกราชสกุลกิติยากรร่วมวางพุ่มดอกไม้ถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์กรมพระจันทบุรีนฤนาถในโอกาสนี้ด้วย